สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องที่แบบ เห็นกันอยู่ทุกวันจนชินตาเลยนะครับ แต่ว่าเบื้องหลังนี่โอ้โห กฎเกณฑ์ซับซ้อนมาก นั่นก็คือเรื่องกติกาหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นในบ้านเรานี่เองครับ
ใช่เลยค่ะ คือเราไม่ได้จะมาแบบเปิดตำรากฎหมายอ่านให้ฟังนะคะแต่จะมาแกะกันดูเลยว่า
ครับผม
เอ๊ะ ไอเดียข้างหลังกติกาพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ก็มาจากคู่มือของกกตโดยตรงเลยค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจให้ถึงแก่นเลยว่าทำไมป้ายต้องขนาดเท่านี้ หรือว่าการจ้างคนช่วยหาเสียงทำไมมันมีระเบียบหยุมหยิมขนาดนั้น แม้แต่การโพสต์ Facebook ของผู้สมัครเนี่ย มันมีกรอบอะไรควบคุมอยู่บ้าง
ซึ่งหัวใจหลักของมันจริง ๆ ก็คือ ความพยายามที่จะสร้างเขาเรียกว่าสนามแข่งขันที่เท่าเทียมนะคะ
สนามที่เท่าเทียม
กันที่ว่าใครมีเงินหนากว่าใคร แต่ให้วัดกันที่นโยบายและความสามารถจริง ๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลักการสวยๆ แบบนี้พอเอามาใช้จริง ตั้งแต่ในโลกออนไลน์ไปจนถึงป้ายริมถนน หน้าตามันออกมาเป็นยังไง
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มจากสมรภูมิที่ดูจะไร้การคุมที่สุดก่อนเลยดีกว่า โลกออนไลน์
โอ้โห อันนี้ท้าทายสุดๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ คือพอพูดถึงช่องทางที่มันเยอะขนาดนี้ ทั้ง Facebook TikTok Line ผมสงสัยเลยว่ากกตจะตามคุมได้ยังไง สมมติเพื่อนผมแชร์โพสต์ให้ผู้สมัครคนหนึ่ง แบบนี้นับเป็นการหาเสียงด้วยหรือเปล่าครับ แล้วใครจะมานั่งนับค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นพวกนี้
เป็นคำถามที่ดีมากๆ เลยค่ะ เพราะนี่คือความท้าทายที่สุดในยุคนี้เลย หลักการสำคัญที่กกตพยายามจะยึดไว้ ไม่ใช่การไปไล่คุมทุกโพสต์ทุกแชร์นะคะ
ครับ
แต่เป็นการกำกับดูแลผู้เล่นในสนามให้โปร่งใสที่สุด ซึ่งสรุปได้คำเดียวเลยค่ะ ความโปร่งใสที่ตรวจสอบย้อนกลับได้
ความโปร่งใส หมายความว่าผู้สมัครต้องเปิดเผยทุกอย่างเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในประเด็นสำคัญสำคัญนะคะ อย่างแรกเลย ผู้สมัครต้องแจ้งต่อกกตจังหวัดก่อนเลย ว่าจะใช้ช่องทางออนไลน์ไหนบ้าง
อ๋อ คือต้องบอกก่อนเลย
ใช่ค่ะ จะทำนานแค่ไหน และที่สำคัญสุดๆ คือ จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในแผนที่แจ้งไว้ล่วงหน้าเลย
อ๋อ คือต้องสำแดงตัวตนและแผนการก่อนลงมือทำ แต่ที่ผมยังสงสัยคือเรื่องค่าใช้จ่ายนี่แหละครับ ในเอกสารบอกว่าถ้ามีคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้สมัครโดยตรง แต่อยากช่วย เช่น ไปจ้างยิงแอดโฆษณาใน Facebook ให้ แล้วค่าใช้จ่ายมันเกิน 5,000 บาทขึ้นไป แบบนี้จะทำยังไงครับ ใครจะรับผิดชอบ
นี่คือกลไกที่น่าสนใจมากเลยค่ะ กฎระบุไว้ชัดเจนว่า ถ้ามีคนนอกอยากจะช่วยจ่ายเงินสนับสนุนแบบนี้ เขาต้องรีบไปแจ้งผู้สมัครที่ตัวเองเชียร์ทันทีเลยว่า ฉันจ่ายค่ายิงแอดไปเท่านี้นะ
แล้วผู้สมัครต้องทำอะไรต่อครับ
ผู้สมัครก็ต้องนำตัวเลขนั้นไปบันทึกลงในบัญชีรายจ่ายการเลือกตั้งของตัวเองอย่างเป็นทางการค่ะ
อ๋อ
มันคือการป้องกันสิ่งที่เราเรียกว่าเงินมืดหรือท่อน้ำเลี้ยงที่ไม่เปิดเผยตัวตน
นึกภาพออกเลยครับ
ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าไม่มีกฎข้อนี้ เราอาจจะเห็นผู้สมัครคนหนึ่งดูเหมือนไม่ค่อยมีเงิน แต่กลับมีโฆษณาออนไลน์เต็มไปหมด โดยที่เราไม่รู้เลยว่า ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังเงินก้อนนั้น
ครับ
กฎนี้จึงบังคับให้ทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้เพื่อการหาเสียง ต้องถูกลากออกมาอยู่บนโต๊ะ ให้ตรวจสอบได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือต่อให้มีคนช่วยจ่าย ก็ต้องถูกนับรวมเป็นค่าใช้จ่ายของผู้สมัครคนนั้นอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ เพื่อให้ตัวเลขทั้งหมดมันโปร่งใส ประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายออนไลน์นี่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ และแน่นอนว่าการจะจัดการเรื่องพวกนี้ได้ มันต้องมีทีมงานเบื้องหลัง ซึ่งก็นำเราไปสู่เรื่องของคนที่เรียกว่าผู้ช่วยหาเสียงเลยค่ะ
อืม
กกตเขามีกฎเกณฑ์สำหรับคนกลุ่มนี้ที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ
น่าสนใจและเข้มงวดกว่าที่หลายคนคิดเยอะเลยค่ะคำว่าผู้ช่วยหาเสียงในทางกฎหมาย ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้าน หรือญาติที่มาช่วยเดินแจกใบปลิวเฉยๆนะครับ
เอ้าล่ะครับ
แต่คือนิยามที่ชัดเจนว่า ผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ได้รับการว่าจ้างจากผู้สมัคร โห ใช้คำว่าว่าจ้างเลยเหรอครับ แปลว่าต้องมีความสัมพันธ์เป็นนายจ้างลูกจ้างกันเลย และถ้าเป็นคนในครอบครัวล่ะครับ เช่น สามีมาช่วยภรรยาหาเสียง แบบนี้ก็นับด้วยเหรอ
นับค่ะ นี่คือประเด็นที่น่าทึ่งมาก ในเอกสารระบุไว้เลยว่า แม้แต่สามีภรรยา หรือบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ถ้ามาช่วยหาเสียงอย่างเป็นกิจจาลักษณะ ก็ต้องถูกแต่งตั้ง และแจ้งชื่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงอย่างเป็นทางการด้วย
เหลือเชื่อเลยนะครับ และในเอกสารยังย้ำด้วยว่า ผู้สมัครต้องจ่ายค่าตอบแทนให้ผู้ช่วยหาเสียง ตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำอีกต่างหาก
ถูกต้องค่ะ ซึ่งนี่คือหัวใจของมันเลย การทำให้ทุกอย่างเป็นทางการ คือการป้องกันการตอบแทนกันแบบนอกรอบ หรือการใช้อิทธิพลในรูปแบบอื่น
อืม
มันเปลี่ยนจากการมาช่วยกันที่อาจแฝงผลประโยชน์ ไปสู่การจ้างงานที่โปร่งใส มีที่มาที่ไปของเงินและตรวจสอบได้
ซึ่งก็กลับไปที่หลักการเดิม
ใช่ค่ะ ป้องกันเงินมืดและอิทธิพลที่มองไม่เห็นนั่นเอง
ชัดเจนมากครับ คือพยายามทำให้ทุกส่วนของแคมเปญตั้งแต่เงินไปจนถึงคน ต้องมีเอกสารกำกับทั้งหมด โอเค เราคุยเรื่องโลกดิจิทัลกับทีมงานไปแล้ว ทีนี้มาสู่สิ่งที่จับต้องได้และเห็นชัดที่สุดบนท้องถนนกันบ้างครับ ป้ายหาเสียง
พระเอกของการเลือกตั้งทุกยุคทุกสมัยเลยค่ะ
จริงครับ ในเอกสารนี่กำหนดรายละเอียดหยุมหยิมมากทั้งขนาดและจำนวน อย่างประกาศหรือโปสเตอร์ต้องขนาดไม่เกิน A3
ก็คือประมาณ 30คูณ42 เซนติเมตร
ใช่ครับ แล้วจำนวนก็ไม่เกิน 5 เท่าของหน่วยเลือกตั้ง ส่วนแผ่นป้ายใหญ่ ๆ หรือคัตเอาต์ก็ต้องขนาดไม่เกิน 130 คูณ 245 เซนติเมตรจำนวนไม่เกิน 3 เท่าของหน่วยเลือกตั้ง ผมสงสัยมาตลอดเลยว่าทำไมต้องเป๊ะขนาดนี้ครับ มันจะต่างกันแค่ไหนเชียวถ้าป้ายจะใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อย
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามหรือความเป็นระเบียบค่ะ แต่ลองนึกภาพตามนะคะ
ครับ
ถ้าไม่มีกฎนี้ ในพื้นที่เล็กๆ แห่งหนึ่ง อาจจะมีป้ายของผู้สมัครคนเดียวที่รวยที่สุด ปูพรมจนเต็มพื้นที่ไปหมด จนเราแทบไม่เห็นหน้าหรือนโยบายของคนอื่นเลย
อ่า นึกภาพออกเลยครับ
กฎนี้จึงไม่ได้แค่ทำให้สนามแข่งมันแฟร์ขึ้นสำหรับผู้สมัครนะคะ แต่มันคือการปกป้องสิทธิในการรับรู้ข้อมูลของเราในฐานะผู้มีสิทธิเลือกตั้งด้วย
อ๋อ
ทำให้เรามีโอกาสเห็นตัวเลือกที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่คนที่เสียงดังที่สุด หรือมีเงินทำป้ายใหญ่ที่สุด มันคือการรับประกันว่าพื้นที่สาธารณะทางสายตาจะไม่ถูกผูกขาดโดยใครคนใดคนหนึ่งค่ะ
โอ้ไม่เคยนึกถึงในมุมนี้มาก่อนเลยนะครับว่ามันคือการปกป้องสิทธิของคนเลือกตั้งด้วย เป็นการสร้างความเป็นธรรมตั้งแต่เรื่องพื้นฐานที่สุดจริง ๆ กฎเกณฑ์สิ่งที่ทำได้เนี่ยก็ละเอียดมากแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่เข้มข้นที่สุดดีกว่าครับ อะไรคือข้อห้ามเด็ดขาดที่ทำแล้วอาจจะโดนใบแดงได้เลย
ก็จะมีหลายข้อที่พื้นฐานและเข้าใจได้ง่ายนะคะ เช่น ห้ามใช้ถ้อยคำรุนแรง ก้าวร้าวปลุกระดม
ครับ
หรือห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์และพรรคการเมือง มายุ่งเกี่ยวกับการหาเสียงท้องถิ่น อันนี้เพื่อรักษาความสงบและก็แยกการเมืองระดับชาติกับท้องถิ่นออกจากกัน
ครับ
อันนี้ตรงไปตรงมา แต่มีข้อไหนที่มันสะท้อนบริบทสังคมไทยแบบเฉพาะเจาะจงบ้างไหมคะ มีข้อหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าสุดยอดมาก และสะท้อนวัฒนธรรมไทยแบบสุดๆเลย คือข้อที่ห้ามช่วยเหลือเงิน ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้ให้แก่ผู้ใดตามประเพณีต่างๆ
โอ้โห ตามประเพณีต่างๆ นี่มันกว้างมากเลยนะครับ หมายความว่ายังไงกันแน่ คือห้ามใส่ซองงานบวชงานแต่งเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ คุณเข้าใจถูกเพ่งเลย นี่คือการพยายามอุดช่องโหว่ที่ใหญ่ที่สุดของการเมืองท้องถิ่นในอดีต คือการใช้เงินใส่ซองในงานบุญ งานบวช งานศพ
ครับครับ
ซึ่งมันแนบเนียนมาก มันคือการซื้อใจกันโดยที่ไม่ต้องพูดตรงๆว่าเลือกฉันนะ
จริงด้วย
กฎข้อนี้เลย ตัดไฟแต่ต้นลม บอกเลยว่าช่วงหาเสียงผู้สมัครห้ามให้ผลประโยชน์ในลักษณะนี้เด็ดขาด เพื่อป้องกันการสร้างบุญคุณหรืออิทธิพลเหนือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ข้อห้ามเรื่องเงินใส่ซองตามประเพณีนี่สุดยอดเลยนะครับ มันสะท้อนวัฒนธรรมไทยมากๆ ผมนึกภาพออกเลยว่ามันเป็นช่องโหว่ที่ใหญ่ขนาดไหนในอดีต คือไปงานบวชแล้วให้ซองหนาๆหน่อย มันก็เหมือนการซื้อใจกันไปแล้วโดยต้องพูดตรง
ถูกต้องค่ะ มันคือการพยายามยกระดับการเมืองท้องถิ่นให้พ้นจากระบบอุปถัมภ์นั่นเองค่ะ
ๆ ในเอกสารยังมีข้อห้ามอีกข้อที่ผมว่าแปลกดี คือห้ามแจกจ่ายเอกสารหาเสียงโดยวิธีการวางหรือโปรยในที่สาธารณะ ทำไมล่ะครับ
เพราะทุกอย่างต้องมีผู้รับผิดชอบค่ะ การยื่นให้ตัวต่อตัวคือการแสดงความรับผิดชอบ
อ๋อ
แต่การวางทิ้งไว้หรือการโปรย มันเหมือนการกระทำที่ไม่ระบุตัวตน และมันยังเชื่อมโยงกับอีกกฎที่ว่า เอกสารหรือซีดีหาเสียงทุกชิ้น ต้องระบุชื่อผู้ผลิตที่อยู่จำนวนและวันที่ผลิตอย่างชัดเจนด้วย
ครับ
ก็คือป้องกันใบปลิวผีหรือสื่อโจมตีที่หาคนทำไม่ได้นั่นเองค่ะ
เข้าใจละ ทุกอย่างโยงกลับไปที่ความโปร่งใสและตรวจสอบได้อีกแล้ว และกฎทั้งหมดนี้มีผลบังคับใช้ยาวเลย ตั้งแต่วันประกาศให้มีเลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นที่สุด
พอฟังมาทั้งหมดจากข้อมูลของกกตที่เรามาเจาะลึกกันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่า หัวใจของกติกาการหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่น มันวนเวียนอยู่กับ 3 คำหลักๆ คือ ความเท่าเทียม โปร่งใส และตรวจสอบได้
ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์บน Facebook การจ้างคนช่วยหรือการติดป้ายริมถนน
ถูกต้องค่ะ มันคือความพยายามสร้างสมดุลที่ยากมาก ระหว่างอิสระในการสื่อสารของผู้สมัคร กับความจำเป็นในการป้องกันความได้เปรียบเสียเปรียบ เพื่อให้ท้ายที่สุดแล้ว ผลลัพธ์ของการเลือกตั้ง มันสะท้อนเจตจำนงของผู้คนจากนโยบายจริง
ไม่ใช่จากพลังของงบประมาณหรืออิทธิพลที่มองไม่เห็น
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจครับ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารในโลกออนไลน์มันแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่ง และหลายครั้งก็ยากมากที่จะตรวจสอบแหล่งที่มาหรือความจริงเท็จได้ คำถามที่น่าขบคิดต่อไปก็คือ กฎเกณฑ์ที่เป็นทางการเหล่านี้ จะมีประสิทธิภาพเพียงใด ในการกำกับดูแลความเป็นจริงของการหาเสียงในโลกดิจิทัล ที่มันทั้งซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา